ครับที่ มีพฤติกรรมเสี่ยงใน ด้านยาเสพติดนะครับ เดี๋ยวให้คุณครูที่เขา ประสบการณ์นะครับที่ ให้คำแนะนำหรือว่าชักชวนนักศึกษานะครับ ผู้เรียนนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหากับผู้เรียนนะครับ ได้เล่าความเป็นมานะครับ ขึ้นมา
ครับ ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยปุ้มนะครับ เป็นสถานที่จริง เรื่องก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวก็ทุนก็ทุนจริงนะครับ
คนก็คนจริง
คือมีเด็กนักเรียนนะครับ ชื่อนายบอยนะครับ ได้ เดี๋ยวเชิญชม การแสดงของเราได้ครับ
อ๋อแขน
ครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาเกี่ยวกับพฤติกรรมยาเสพติดนะครับของผู้เรียนนะครับ ชื่อนายบอยนะครับ ในชีวิตประจำวันของนายบอยนะครับ
ได้ได้ครับ
บอย บอยครับบอย ชีวิตบอย มาให้มัน เอาไม้ให้บอยหน่อย ทดสอบชีวิตบอยนะครับ มาตัวนั่งมาใกล้ๆไปนี่ เด็กบอย บอยก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนั้นเนาะ
อ่า
นี่ก็จะมากันเนาะ อ่ะ
แม่ก็เนี่ยสวนไปเนาะ
แม่เนี่ยสวย
แม่ก็ทำงานนะครับ ส่วนผู้ปกครองก็ทำงานเนาะทำงานหาเงินนะครับ
ตัวมันบ่ดีก้า
ผมมันตรงนี้ ถามแม่ครับ
ตัวบ่ดีบ่ดีเนี่ยจะอี้เดี๋ยวมัน จะติดนะ
ไม่ติดปติดปติดปติดเดี๋ยวไปถามแม่เขาหน่อยเอาแม่เขาหน่อย
นั่น แม่ทำงานมาอย่างหนักที่แม่กลับบ้านมาเนาะ
ไปเอาจุดสวนเลยกัน
ชอบโทนสีมันอัน
บอยบอย
แม่อย่างบ้า
มันหวาน
ขอสาว
แค่นอนนี่นะ
ขยับมาตรงกลางหน่อย
ขอสาว เอามาสวน
สวนสวน
สวนเพศ ใหญ่ใหญ่สวนไหม
แม่กำลังมาฮับจ้างปลูกน้าเนี่ย
ขอสาว
แม่ไม่ได้เอาตังค์มาสักบาทได้บ้า
สาว
บ่มีเสื้อบ่มีมือจ้ะแม่ปลูกน้าบ่แล้วเจ้ะ
สาวบาท
มีเต้เนี่ย
เอาบาท
กูประหารอยู่
สาว
แม่
ไปเดี๋ยวเขาไปหากันก็ได้ ไปละ
นะ ครับอันนี้ก็เป็น นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นพฤติกรรม ของนายบอยนะครับ ซึ่ง มีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ไม่ได้รับการศึกษานะครับ ยังไม่ได้ เนื่องจากเรียนในระบบ ออกจากในระบบมานะครับ ก็ไม่ได้รับการศึกษานะครับ ทีนี้นะครับ ครูนะครับที่ประจำอยู่ในชุมชนนะครับที่ศูนย์นะครับก็ เข้าไปหาผู้ปกครองเนาะได้พูดคุยกับผู้ปกครองนะครับ เพื่อ ช่วยแก้ไขปัญหานะครับในชุมชนเนาะ
จะเดินทางไปบ้านของนายบอยอยู่ซอยไหนเนี่ย อันนี้บ้านของนายบอยใช่ไหมครับ
แม่นละเจ้า
แล้วก็บอยอยู่บ้านไหม
เอาบอยไปอยู่เจ้า เอาเดี๋ยวกันเนอะแม่ขอถามก่อนนะเจ้ามาจากที่ไหนนี่เจ้า
อ๋อมาจากสกรอำเภอเชียงคำครับ
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้าพอดีบอยเนี่ยเจ้าแต่ว่ามันก็มาคูเขเอาสตังค์แม่ไปเนี่ยบ่ได้เกียรติบึนรถกับ เมียมันไปปุ่นน่ะไปตังใดบ่หัวเจ้าวันหนึ่งแล้วบ่เข้ามาเจอเจ้า
อ๋อเดี๋ยวยังไง ลองไปเรียกดูครับอาจจะ ไป เที่ยวตรงไหนแม่เรียกมาได้ไหมครับ
โอ้อันนี้ดีกว่าเจ้าคุณครูเจ้าเดี๋ยวถ้าวันผูกเนาะมันปิกมาเนาะแม่จะปามันไปหาคุณครูนะเจ้าเนาะที่สกรไหนก็เจ้า
สสชห้วยปุ้มสกรอำเภอเชียงคำครับ
เจ้าเจ้าเจ้าถ้าจะได้มันปิกมาผูกกับเจ้าเนาะอีแม่จะปาไปหาคุณครูนะเจ้าเนอะ
พรุ่งนี้ผ่านไป วันต่อมา
บอยบอยบอยมาแพ้ก่อนมาละ
ฮะฮะ
มาละมาก็ไข่แหมนี่
แม่เมีย
เมีย ยังไงกัน
ไม่
มาละจะได้กับปิ๊กมาหาแม่แล้วเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปหาคุณครูเปิ่นหรอ
ครับ
เนาะเดี๋ยวเราไปปรึกษาเปิ่นจะได้ห้องก่อนไปเฮียนดีกว่าดีกว่าไปโลไปเอลจีเนาะอีล่าเนาะเดี๋ยวป้าอีแม่ป้าอันลูกเบาอีแม่ไปหาคุณครูจิมเนาะ
ครับ
ตัว
แฟนกับบอกอู้เจ้า
ที่รักเจ้าเดี๋ยวเราไปหาครูก่อนเนาะ
ครูไปปรึกษากันนะเจ้าเนาะ
ไงวะ
ตั้งแต่มีเมียนี่อู้ง่ายเหรอล่านี่
โอ้สวัสดีครับคุณครับเชิญนั่งเชิญนั่ง มาเลยครับ
สวัสดีเจ้าคุณครูเจ้าเจ้าวันนี้
ตอนนี้ครูจะให้เธอเนี่ย มาเข้าเรียน ที่สกรอำเภอเชียงคำนะครับ
ครับ
เพราะว่า เธอจะได้มีความรู้เนาะ ตอนนี้ครูรู้ว่าเธอยังยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ ปัญหาในสังคมอยู่เนาะ ยังไงก็ ครูให้เธอมาเรียนที่สกรอำเภอเชียงคำก่อนนะครับ แล้วครูจะหาทุนให้เธอเพื่อ จะให้นำไปประกอบอาชีพ แล้วก็ จะได้ หนีจากปัญหายาเสพติดนะครับครับผมครับ
ไปลูกไปอันเฮาก็กลับบ้านเนาะเฮาก็เจือฟังคำที่ครูเปิ้นแนะนำเนาะเดี๋ยวเฮาปิกไปเลี้ยง
ครับ
ยังไงครูจะไปเยี่ยมหาที่บ้านนะครับ
นกเนาะ
ครับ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 
เดี๋ยวไปหาอาชีพที่เฮาถนัดเนาะ
แม่นครับ
เวลาชอบเล่นนกจ้ะ
เลี้ยงเล่นมาได้ เลี้ยงนกครับเลี้ยงนก
โอเคเอาครับครับลูกไป
ครับครับเลี้ยงนกเนาะ
ครับหลังจากนั้นนายบอยก็
ชีวิตบอยไปเลี้ยงนก
ได้เรียนหนังสือที่สช.ห้วยปุ้มนะครับ
พอมาเผลอนี่จะเป็นนกเพนกวินนี่ปัจจัยนะครับบ่แม่นเป็นนกขุจุกนะครับ
ยังไงเดี๋ยวไปหาผู้บริหารกันเนาะ
นะ ครับครับ
ว่าจะขอรับทุนนะครับ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวหิ้ว เอานกมาด้วยนกมาด้วย
ก็ลองแขนนกกัน เจ็บไหมเนี่ย
กงมันลูกไข่น้อยไปน้อยนะลูกเนอะรอบหน้าเป็นกงใหญ่ๆด้วยนะ
พอพอดีกับปัจจัยนกเตะเป็นนกนะครับนี่เขาเลี้ยงนกนะครับ เลี้ยงนก กรุกรุกอยู่นี่อยู่นี่ ห้ามไปไหน อยู่นี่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  มัดเล็งไว้ก่อนนะครับเล็งนกไว้ก่อน
สวัสดีครับผอ.ครับ
กลายเป็นนก
บอยสวัสดีท่านผอ.ก่อน
สวัสดีครับท่านครับ
ตอนนี้ว่าจะมาพานักเรียนเพื่อมาขอรับทุนนะครับเป็นทุนการศึกษาเด็กในสภาวะยากลำบาก เพราะว่าจะได้นำไปประกอบอาชีพนะครับตอนนี้เขาก็สนใจจะเลี้ยงนกกรงหัวจุก บอยเดี๋ยว
ครับขอบคุณครูสมชายนะครับครูที่ปรึกษาที่ ดูแลเด็กชายบอยได้เป็นอย่างดีนะครับครู ผมในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษานะครับก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการแนะนำนะครับจนสามารถสร้างอาชีพ ให้เด็กชายบอยได้เห็น ความสำคัญของคุณค่าของตัวเองเห็นในเรื่องของความสามารถพิเศษในเรื่องของการเลี้ยงนกซึ่งจะปลีกตัวมาจากเรื่องของยาเสพติดอันนี้ต้องขอบครู สมชายนะครับที่ใช้เรื่องของการแนะนำต่างๆให้ เด็กชายคนหนึ่งที่เขากำลังหลงติดในเรื่องของยาเสพติดเขาก็กลับมาทางผู้บริหารก็พิจารณาให้เห็นความสำคัญแล้วก็ได้พิจารณาเรื่องของทุนให้แล้วเดี๋ยว ยังไงเราจะไปมอบทุนกันที่บ้านนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดของอาชีพให้เด็กชายบอยได้ทำดีต่อไปแล้วก็ นักศึกษาสกรเราก็จะได้เป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพนักศึกษาที่สามารถอยู่ในสังคมได้สงบสุขไม่สร้างความเดือดร้อนให้นะครับทางผู้บริหารก็ยินดีนะครับเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านผู้บริหารแล้วไปมอบทุนด้วยกันนะครับ
ครับ นกไหม หลามนก
ขอช่างถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เอาแม่กับนกไว้เถอะ
แม่กับนกไว้
เออ
อันนี้ผู้บริหาร จังหวัดมามอบทุนให้นะครับ หลังจากที่ผู้เรียนได้รับมอบทุนการศึกษาแล้วนะครับ ครูก็จะมีการติดตามนะครับในการนำทุนไปใช้นะครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ ครูนะครับก็สรุปผลนะครับจากการให้ความช่วยเหลือผู้เรียนนะครับ ว่าผลนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
เอาไอ้ก้า 4-5 พันได้ป่ะ
อืม
88ไม่ได้ใส่คนรถเลย
ครับก็หลังจากที่
ใส่คนรถ กะถูกคำน้อยนะ
นายบอยนะครับได้รับทุนการศึกษา ตามโครงการทุนการศึกษาเด็กในสภาวะยากลำบากนะครับ ก็ได้นำไปเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับ
รีวิวจริง
และก็สกร.อำเภอเชียงคำก็ได้ส่งเข้าประกวดที่
ได้เป็นเครื่องนอก
จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลที่1รางวัลชนะเลิศมานะครับ
เปลี่ยนแป้น
ตอนนี้ ของจังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้เด็กชายบอยก็อยู่ในพื้นที่ของผมครับครับขอบคุณครับเรื่องนี้ก็จบครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสกร.เชียงคำค่ะ กระชับเวลาเพราะว่า เวลาผ่านไปไวมาก ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในวันนี้นะคะ แล้วก็ กิจกรรมต่อจากนี้ไปก็เราจะมาประกวดค่ะ ประกวดสกร.พะเยาการละคร ซึ่ง ให้เราโหวตโดยที่1ครั้งนะคะ ไปที่ แค่1ครั้ง ซึ่งบทบาทตั้งแต่ภูซาง อำเภอเมือง เชียงม่วน ปง แม่ใจ ดอกคำใต้ อำเภอจุน ภูกำยาว และปิดท้ายด้วยเชียงคำ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบางท่านอาจจะเพิ่งจะค้นพบตัวเองนะคะ บทบาทจริงจังมากเลยค่ะ ใช่ไหมคะชิลลี่ จิลลี่ ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อหา case study ก็คือมาจาก